สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับฮันนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการเกร็ดอังกฤษนะคะ รายการนี้ก็จะนำเสนอเกร็ดความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่ใช้ในเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อคราวที่แล้วนะคะฮันนี่ก็ได้พูดถึงเรื่องของภาษาอังกฤษในการใช้ยานะคะ แต่ยังไม่จบค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นฮันนี่ก็เลยจะต้องมาพูดต่อในวันนี้ค่ะ มาดูกันที่ประโยคแรกกันเลยนะคะ Directions two to three times daily with lukewarm water. Directions two to three times daily with lukewarm water. ยาวอยู่สักหน่อยนึงนะคะ แต่รับรองไม่ยากค่ะ มาดูที่คำแรกกันเลยนะคะ Directions Directions หมายถึงคำแนะนำนะคะ หรือว่าทิศทางก็ได้นะคะ ส่วนคำว่า times times นั้นเราก็ทราบกันไปแล้วนะคะ หมายถึงครั้ง daily daily นะคะ ก็คือคำว่าต่อวัน ทุกวัน ฉะนั้นนะคะ directions two to three times daily directions two to three times daily จึงหมายถึงคำแนะนำให้รับประทานวันละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ส่วนคำว่า with นะคะ แปลว่าด้วยหรือกับนะคะ มาถึงคำศัพท์ยากคำนี้นะคะ lukewarm lukewarm หมายถึงน้ำอุ่นๆค่ะ อีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็อาจจะหมายถึงการต้อนรับอย่างเสียไม่ได้เลยนะคะ คือไม่ยินดีต้อนรับนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายนะคะคือคำว่า water water ซึ่งคุณผู้ชมนะคะก็คงจะทราบกันแล้ว หมายถึงน้ำค่ะ เพราะฉะนั้น directions two to three times daily with lukewarm water directions two to three times daily with lukewarm water จึงหมายถึงคำแนะนำการใช้ยานะคะ ให้รับประทานวันละ สองถึงสาม ครั้ง โดยรับประทานยาพร้อมกับน้ำอุ่นๆนั่นเองนะคะ ในยาบางอย่างนั้นนะคะ เขาก็จะมีการแบ่งวิธีการรับประทานของผู้ใหญ่แล้วก็ของเด็กที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่น ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาจะมีข้อความดังต่อไปนี้ค่ะ Adults three to five tablets each time. Adults three to five tablets each time. คำว่า adults adults หมายถึงผู้ใหญ่นะคะที่ไม่ใช่เด็กค่ะ แล้วก็ไม่ใช่พ่อผู้ใหญ่บ้านทุ่งอีกด้วยนะคะ ส่วนคำว่า tablets tablets หมายถึงยาเม็ดค่ะ คำว่า each each คือแต่ละ และ time คือครั้งละ เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อรวมกันแล้วคือ adults three to five tablets each time หมายถึงผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ สามถึงห้า เม็ดค่ะ นอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังอาจจะมีการแนะนำนะคะสำหรับเด็กเล็กอีกด้วยนะคะ เช่น children dosage reduced proportionately.
Children dosage reduced proportionately มาดูกันทีละคำนะคะ Children คำนี้ก็คือคำว่าเด็ก เป็นความหมายนะคะว่าเด็กๆ child kids อะไรก็ได้นะคะ children ต่อไปนะคะคือคำว่า dosage dosage หมายถึงปริมาณการใช้ยาในแต่ละครั้งนะคะ มาถึงคำต่อไปนะคะคำว่า reduced reduced หมายถึงลดลง ถูกลดลงนะคะ และคำนี้ค่ะยาวสักนิดหนึ่งนะคะ proportionately proportionately หมายถึงตามอัตราส่วนนะคะ ฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยนะคะ children dosage reduced proportionately children dosage reduced proportionately จึงหมายถึงเด็กใช้ปริมาณยาลดลงตามอัตราส่วนค่ะ ของปริมาณผู้ใหญ่นะคะที่รับประทาน เช่น ถ้าผู้ใหญ่รับประทาน สามถึงห้า เม็ด เด็กอาจจะต้องรับประทาน หนึ่งถึงสาม เม็ดนะคะเอาละค่ะ เมื่อเอ่อเข้าใจกันแล้วนะคะ เราก็มาดูสิ่งต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือการรักษายาค่ะ เช่นนะคะ เขาจะมีการบอกว่า storage store below thirty C in well closed container and protect from light. Storage store below thirty C in well closed container and protect from light. C เนี่ยนะคะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังตอนหลังแล้วกันมาดูคำแรกกันก่อนนะคะคำว่า storage เป็นคำนามค่ะ หมายถึงเก็บรักษา คำนี้นะคะมาจากคำว่า store หมายถึงเก็บ below นะคะ หมายถึงภายใต้ thirty C thirty C ก็คือ thirty หรือว่า สามสิบ องศาเซลเซียส C ก็คือเซลเซียสนะคะ ฉะนั้นก็คือ thirty Celsius สรุปความตอนนี้นะคะ เขาให้เก็บในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า สามสิบ องศาค่ะ คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า in หมายถึงใน และ well closed well closed หมายถึงปิดไว้อย่างดีนะคะคำว่า container container หมายถึงภาชนะ เพราะฉะนั้น well closed container well closed container จึงหมายถึงภาชนะที่ปิดไว้เป็นอย่างดีค่ะ แต่นั่นยังไม่พอนะคะ เพราะเขายังบอกต่อค่ะว่า protect from light protect from light protect นี่นะคะ แปลว่าป้องกันหรือว่าปกป้อง from นะคะ หมายถึงจาก แล้วก็ light หมายถึงแสงค่ะ ดังนั้น protect from light protect from light จึงหมายถึงป้องกันยานี้ไม่ให้โดนแสงแดดนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคะเรื่องยาเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราจะต้องรู้จักวิธีการใช้แล้วก็การเก็บรักษาด้วยนะคะ การรู้ภาษาอังกฤษ การอ่านฉลากยาภาษาอังกฤษได้เนี่ยนะคะ ก็ช่วยให้เราปลอดภัยได้แน่นอนนะคะ และสำหรับตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการเกร็ดอังกฤษนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ฮันนี่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ